ส่องงานวิวาห์กลางคืนใหม่เต๋อหรูทุกมุมสมการรอคอย ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งให้กับคู่หวานแห่งปี เต๋อ ฉันทวิชช์และใหม่ ดาวิกาหลังเข้าพิธีวิวาห์สุดอบอุ่นท่ามกลางธรรมชาติที่เขาใหญ่ เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน หกแปด ท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกตลอดทั้งวัน และวันนี้เราจะพาไปชมอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญของงาน งานฉลองมงคลสมรสช่วงกลางคืน ที่สาวใหม่นั้นโพสต์ภาพลงใน ไอ จี ส่วนตัว ให้แฟนๆนั้นได้ตามกดไลค์กันแบบรัวๆ จากโพสต์จะเห็นได้ว่าบรรยากาศกลางคืนนั้นหรูหราอบอุ่น และเต็มไปด้วยความสวยงามของแสงไฟ ท่ามกลางธรรมชาติ และความรักของทั้งคู่ เรียกได้ว่าเป็นงานฉลองแห่งปีที่โรแมนติกและละมุนในเวลาเดียวกัน ทั้งการจัดไฟและบรรยากาศกลางคืนสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ลุคของเจ้าสาวและเจ้าบ่าวนั้นก็ยังคงเปล่งประกายไม่แพ้ช่วงกลางวัน รายละเอียดของงานตกแต่งหรูหราดูดีทุกมุม แฟนๆต่างเข้ามาชื่นชมในคอมเมนต์กันแบบไม่พัก บอกเลยค่ะว่าคู่รักคู่นี้จัดงานได้สมการรอคอยจริงๆเลยค่ะ สวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ